สวัสดีค่ะ พบกับ Charms Review ในช่วงรีวิวของกักตุนเตรียมตัวถ้าเราต้องประสบพบภัยกับภัยสงครามนะคะ อันนี้เป็นสินค้าอันหนึ่ง <laughs> กระดาษชำระนะคะ กระดาษทิชชู่ของจำเป็นที่จะต้องใช้ในการเข้าห้องน้ำนะคะ เราอยู่ต่างถิ่นต่างแดนแล้วก็ไกลชนบทแบบนี้ไม่มีรถนะคะพ่อบ้านไปทำงานต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็สั่งทุกอย่างออนไลน์หมดเลยค่ะ อันนี้เป็นชิ้นหนึ่ง แล้วเราก็ไปดูรายละเอียดกันนะคะว่ามีอะไรอีกนะคะ แล้วเขาส่งมาหมดหรือยังนะคะ เขายังส่งมาไม่หมดเขาทยอยส่งมานะคะ อันนี้ เยอะๆแบบนี้ก็ใช้ไปหลายเดือนค่ะ สำหรับยุคนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิบวับที่มาแล้วมาอีกอาจจะมาอีกรอบอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ภัยสงครามด้วยค่ะ เราก็เตรียมตัวไว้นะ โดยเฉพาะคนไทยในต่างแดนเนี่ย เราต้องเตรียมตัวทุกสิ่งทุกอย่างนี้ ถ้าเราไม่มีเราขาด ไม่ว่าจะเป็นเงินสดเงินอะไรต่ออะไรนะ สินค้าภายในบ้านเนี่ย เราไม่มีใครมาช่วยเรานะคะ เราต้องช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุดค่ะ ชีวิตคนไทยในต่างแดนนี้ต้องช่วยเหลือตัวเองให้ได้มากที่สุดนะคะ พี่น้องจ๋าไปเลยจ้ะไปชมกันว่าเรามีอะไรบ้างนะคะ เมื่อกี้หิ้วไป2กล่องแล้วนะคะ อันนี้กล่องมันบางนะคะ แล้วก็ฉีกค่ะ ก็หิ้วไม่ได้นะคะ เรามาแกะกันตรงนี้เลย อันนี้เป็นกล่องที่3ค่ะ ดูว่าเขาส่งอะไรมานะคะ อันนี้เราก็จะเอาใส่ตะกร้านี้เข้าไปในบ้านค่ะ หิ้วเข้าไป ของใช้นะคะ ของกินของใช้ที่เราสั่งมาทางเน็ตค่ะพี่น้องจ๋า ก็นี่ค่ะ เป็นของแบรนด์นี้เนาะ คือเขาส่งถึงที่น่ะ จะเป็นเนี่ย พวกเพเซลี่แห้งนะคะ อันนี้ถ้ามีสดเราก็กินสด แต่ว่าในยามที่มันไม่มีสดนะคะ เราก็ใช้แห้งแบบนี้ค่ะนี่ อันนี้เผื่อเขาเพิ่งติดฉลากเลยนะคะพี่น้องจ๋า เผื่อมีภัยสงครามเนาะว่าไฟฟ้าอะไรต่ออะไรไม่มีนี่ถุงพลาสติกค่ะ ที่ เป็นเก็บขยงขยะอะไรอย่างนี้นะคะ เผื่อมีภัยสงครามแล้วไม่มีไฟฟ้านะ ถ้าไม่มีไฟฟ้าของอะไรที่แช่แข็งมันก็ใช้ไม่ได้นะคะพี่น้องจ๋า มันก็อันนี้เป็นถุงมือของคุณแม่น้องข้าวนะคะ ที่ใช้ปกติเวลาเราทำอาหารบ้างอะไรบ้าง แล้วก็ต้องใช้ทาครีมทาอะไรอย่างเงี้ย ดู เอ้ย อันนี้เป็นนมนะคะที่เราใช้ใส่กาแฟค่ะพี่น้องจ๋าก็เป็นแบบนี้ ที่เป็นอันเล็กๆอ่ะ ตามเขาก็ใช้อยู่ของบริษัทนี้เนาะของแบรนด์นี้เป็นเขาก็ใช้อยู่โดยทั่วไปนะคะ ตามร้านกาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ซื้อมาไว้ในกรณีฉุกเฉินค่ะ แล้วข้างล่างก็เป็นผงซักฟอกค่ะ ผงซักฟอกก็คือใช้ของอะไรก็ได้ค่ะ แต่ว่าของอันนี้ก็ถูกดีประหยัดดีสำหรับบ้านฟาร์มเขาก็มาส่งให้ถึงที่ด้วยนะคะ อันนี้ถุงหนึ่งก็10กว่ากิโลเนาะกี่กิโลนะ ถุงเนี้ย15กิโลค่ะ15กิโล นี่ค่ะ ก็เราก็ซื้อของมาไว้อย่างนี้นะคะเขาส่งให้ถึงที่ก็สะดวกสบายดีสำหรับบ้านที่อยู่ไกลนะคะ แล้วก็เหมือนเราซื้อส่งอะค่ะ เป็นสินค้าส่งมันก็จะราคาถูกนิดนึงค่ะ นี่ค่ะก็เป็นทั้งหมดนะคะ ส่วนอีกกล่อง2กล่องนี้เรายังไม่ได้แกะนะคะ กล่องใหญ่นี้ก็น่าจะเป็นผงซักฟอกที่เราซื้อมาเป็นสำหรับซักผ้าสีและผ้าขาว แล้วก็มีน้ำมันอะไรอย่างนี้นะคะ เรามาเปิดถุงกันต่อนะคะ เปิดถุงเปิดห่อว่าเราได้อะไรมาบ้างกล่องที่เขาส่งมาเนี่ยนะบางบางแต่เขาก็จะมีกระดาษห่อหุ้มมาอย่างนี้นะคะ กันกระแทกนิดหน่อย ถุงค่ะ เป็นถุงพลาสติกที่ใช้สำหรับแช่แข็งนะคะ ถุงเย็นนั่นเอง นี่ โอ้คุณฝรั่งสั่งซื้อถุงเท้าด้วยนะคะ คือช่องเพจนี้นะคะ เขามีทุกอย่างค่ะ ของใช้ในสวนของในครัวของในบ้านนะคะ อันนี้เป็นถุง2แพ็คค่ะ เป็นไซส์ขนาด4กิโล2กิโลนะคะ อันนี้เราก็จะเอามาใส่สตรอเบอรี่ค่ะจากสวนนะ แล้วเราก็เก็บล้างสะอาดใส่ถุงละกิโลไว้แช่แข็งนะคะ แต่ถ้าไม่มีไฟฟ้าแช่แข็งไม่ได้ก็คงจะต้องเป็นสตรอเบอรี่ตากแห้งค่ะพี่น้องจ๋า แล้วเราก็สั่งอะไรมาอีกเนาะ นี่ อันนี้คือครีมอะโลเวล่าจ้า อันนี้นะไม่ใช่ครีมสิแชมพูค่ะ แชมพู เราก็จะเป็นเราสั่งครีมมาด้วยแล้วครีมอยู่ไหน หรือว่าครีมไม่มี อันนี้เป็นแชมพูก่อนนะคะ แชมพูอะโลเวล่า เดี๋ยวเรามาดูกล่องต่อไปกันจ้า อะโลเวล่าก็เป็นว่านหางจระเข้นะคะพี่น้องจ๋า กล่องต่อไปดูซิ เรามาดูกล่องนี้กันค่ะ โอ้ยที่ว่าหนักนี่คือไม่ใช่อะไรนะคะ ดู อันนี้เขาก็ใส่ การกระแทกมาก็เป็นผงซักฟอกนะคะพี่น้องจ๋า ผงซักฟอกแล้วก็ อันนี้คือน้ำยาล้างจานค่ะ น้ำยาล้างจานเป็นแกลลอนแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เราก็จะเอามาแยกใส่ขวด ใส่ขวดเล็กๆ ต่อไปก็คุณแม่น้องข้าวจะทำน้ำยาล้างจานเองนะคะ อันนี้ซื้อเข้ามาก่อนนะคะ รอบนี้เรายังไม่ได้ซื้อวัสดุอุปกรณ์สำหรับการทำน้ำยาล้างจาน เดี๋ยวเราจะทำน้ำยาล้างจานจากผลไม้ที่เรามีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสตรอเบอรี่หรือริปส์อะไรอย่างนี้เป็นต้นค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ในกล่องก็จะเป็นผงซักฟอกนะคะ ก็ยังไม่ยกออกมานะคะ หนัก 15 กิโลค่ะสำหรับซักผ้าสีต่างๆค่ะ อันนี้เป็นแชมพูเมื่อกี้เนาะที่บอกแชมพูอะโลเวล่านี่นะเขาบริษัทนี้เขาทำมา 75 ปีจ้า เรามาดูรายละเอียดกันค่ะ เรามาดูรายละเอียดข้างหลังเขาเขียนไว้ว่ายังไงนะทำไมคุณแม่น้องข้าวถึงสั่งของบริษัทนี้เนาะคือคุณปู่คุณย่าเขาใช้กันมาก่อนหน้านี้นะ แล้วเราก็ไม่ได้สั่งหลังจากที่คุณย่าเสียก็ 12 ปีแล้วค่ะ 12 ปีหรือเปล่า เกือบ 12 ปีนะคะ ตั้งแต่ปี 12 นะที่คุณย่าเสีย คราวนี้เราก็ช่วงนี้เป็นยุคประหยัดนะคะ มีทั้งวิบวับทั้งภัยสงครามเนาะเราก็ต้องเลือกซื้อสินค้าอะไรมาตุนไว้เนาะนี่ มาดูรายละเอียดข้างขวดนี่เขาเขียนไว้อะไรส่วนผสมของอะไรบ้างนะคะ แชมพูว่านหางจระเข้นี่ดูไปด้วยกันนะคะ ตรงนี้นะคะ เขาบอกว่ามีความเข้มข้นระดับปานกลางนะ Concentrate แชมพูที่เสร็จก็ใส่สารมีฟองนะคะ ดูตรงไหน โอ๊ย ตรงนี้ค่ะ พูดผิด สารมีฟองนี่ก็คือ นี่ค่ะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษเขาจะใช้ N70 นะคะ Lauryl sulfate ก็คือสารส่วนผสมของซัลเฟตนะคะ ที่ใช้ในเป็นสิ่งที่เป็นส่วนผสมของแชมพู สบู่เหลว แล้วก็ครีมสระผม น้ำยาสระผม น้ำยาล้างจานอะไรอย่างนี้นะคะ โซเดียมก็คือเกลือนะคะ แล้วก็น้ำค่ะ Aqua นี่คือน้ำ อีกมีน้ำมันค่ะ น้ำมัน raps นะคะ แล้วก็มีไกลเซอรีนนี่นะคะ เป็นตัวใช้ทำความสะอาดนี่ค่ะ น้ำมัน raps เนี่ย rapeseed เนี่ยค่ะ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวคุณแม่น้องข้าวก็เคยใช้ก่อนหน้านี้ แล้วก็ไม่ได้ใช้นานเนาะของบริษัทนี้นะคะ อันนี้เราซื้อมา 6 ขวด แชมพูจ้า นี่ไม่ได้มี นี่เป็นแบบถูกนะคะ ส่วนน้ำยาล้างจานนู้นก็เป็นแบบถูกค่ะ เขาก็จะบอกว่านี่มันเข้มข้นนะ เราต้องมาผสมนะคะเนี่ย 2.5 ml เนี่ยค่ะ ต้องมาผสมกับน้ำ per 5 liter vand นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นไม่สกปรกมากค่ะ ก็คือ 6 ml per 5 liter vand นะคะ ก็เรียกว่าส่วนผสม ถ้าสกปรกมากนี่คือ 2.5 ถ้าสกปรกน้อยก็คือ 6 ml นะคะ เป็นแบบนี้จ้ะ อันนี้ทำไมมีเครื่องหมายตกใจแบบนี้คือคำเตือนค่ะ ถ้าสมมุติว่าใครที่มีปัญหาเรื่องการแพ้ คืออาจจะทำให้เกิดอาการแพ้ต่อผิวหนังนะคะ ดูตรงไหน แล้วก็แพ้ที่ตานะคะ ก็คือถ้ากระเด็นเข้าตาอะไรเงี้ยต้องใช้ด้วยความระมัดระวังนี่ค่ะ For all alvorlige øjenallergier นะคะ ก็มีความแรงนะคะ อาจจะทำให้ตานี้มีน้ำหูน้ำตาอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ตอนนี้คุณแม่น้องข้าวคัดจมูกจ้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมการรีวิวสินค้าราคาถูกยุคประหยัดของแม่บ้านต่างแดนนะคะ วิถีชีวิตบ้านฟาร์มนะคะ ที่เราซื้อของมาเตรียมตุนไว้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมากๆจ้า พบกันใหม่คลิปหน้า Charms Review จะมารีวิวให้ชมอีกครั้งนะคะ กับสินค้าดีๆในต่างแดน ที่หาซื้อหาอยู่หากินหาใช้ได้นะคะ ในท้องตลาดทั่วไปแล้วก็ทั้งออนไลน์ค่ะ